ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับ อ่ะ พี่น้องเอ้ย สลากก็ออกไปแล้วครับรางวัลก็ออกไปแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจ กับพี่น้องสุขุสุคนครับ ที่เฮ็ดบ่เข้าอีก ก็ขอโทษขออภัย รางวัลที่หนึ่งก็ไปมาที่ หกหกเก้า หกแปดเจ็ดครับ สองตัวล่างก็มาที่ สามหก สามตัวบนก็คือหกแปดเจ็ด ออกไปแล้วก็ออกไป เดินหน้าต่อครับ ต้องมีสักวันละ คลิปนี้ผมก็สิเอาสูตรจับคู่บนล่างครับ ไม่พี่น้อง เอาไปพิจารณามึงครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ เป็นแนวทาง หาตัวเลข ที่น่าจะเป็นไปได้ ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ ติดตามได้ในช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณ ถือใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ เข็ดคลิปต่อๆไปครับ ผมก็สิพยายาม ตัดให้มันเข้าครับ แต่ว่าสูตรนี้มันเข้าอยู่แล้วล่ะบ่บนกับล่าง บางงวดก็มาบนมาล่าง ในสามสิบหกชุด หก หก สามสิบหก งวดที่แล้วนี่ครับ นี่ก็สูตรนี้ละ มันก็มาที่หกสามสามหก ดึงออกมากันมีสามหกหกสาม แต่บัดผลสุดท้ายมาตัดมัน เอาตัวเลขมาตัดแล้วมันก็ผิดครับนี่เอาตัวเลข นี่ แปดเจ็ดสี่นี่ก็ผิด ไปเข้าบนสูตรนี่เข้าบน สูตรนี่ผิดบ่เข้า แต่ว่าบน ก็มันบ่มีแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับนี่นี่ หลักเลขแปดนี่บ่มีเลยครับในสูตรนี่บ่มีเลขแปด ตามต่อครับสูตรนี้ วิธีทำ ก็ใส่หลักหมื่นครับ หลักหมื่น ครับหลักหมื่นคือหก หก บวกเลขคงที่คือสี่ คงที่ หกบวกสี่ก็เท่ากับศูนย์ครับ ศูนย์ตัวนี้บวกสองแต้ม ได้สองสองบวกสอง ได้สี่สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด นี่ครับ ให้มันได้หาหลัก ก็มาตัดครับ ในเมื่อได้เลขเด่นแล้วก็มาตัด ตัวเลขมันสิซ้ำกันอยู่นะครับนี่มีตัวเลขซ้ำกันถ้าตัวเลขตัวใดมันซ้ำกันก็ตัดออกก็ได้ครับ เพื่อบ่ให้มันหลายตัว อย่างหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่มันก็ซ้ำกันนี่ ศูนย์สองสองศูนย์ สองหนึ่งหนึ่งสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ถ้ามันตัดได้จังใดจังมา เวลาเฮ็ดแล้วจังมากลับตัวก็ได้ครับพี่น้อง มันบ่ปักหลัก สูตรบ่ปักหลัก เริ่มตัดครับก็คือศูนย์ ตัวใดมีศูนย์วงกลมไว้ครับ สอง สี่บ่มีครับ นี่ครับสี่ก็บ่มี หก แปดกับบ่มีครับ เดี๋ยวตามนี้ครับบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป ก็คือใส่หลักหน่วยบนครับ สูตรหลักหน่วยบน นี่ครับ หลักหน่วยบนคือเจ็ด เจ็ด ก็เอาเจ็ดมาตั้งกันเลยครับเจ็ด แปดไล่แต้มเลยครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ให้มันได้เจ็ดหลักครับ ได้สามแล้วก็มาสี่ครับ สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ นี่ครับมันสีเด่นอยู่ นี่ครับสี่ตัวนี้ เพราะว่ามันส้นกัน ส้นกัน นี่ครับเก้า ศูนย์ งวดที่แล้วก็ส้นกันที่สาม สี่ห้าหก ก็มาหกครับ กับสาม มันมานำกัน มันก็เลยตัดบ่ได้ บ่แม่นตัดบ่ได้มันตัดได้แต่ว่าผลสุดท้ายเอาตัวเด่นมาตัดมันมันบ่เข้าครับ เด่นไอ้แต้มสูงอ่ะหลุด ได้เจ็ด แปด เก้าศูนย์ ก็มาตัดครับมาตัดสุดที่วงกลมไว้เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก แปดบ่มีครับ เก้าครับ เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า สองเก้า หกเก้า ศูนย์ ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก เนี่ยครับ หน่อยโตลงมาเรื่อย เอ่อขั้นตอนต่อไปครับ ก็คือใส่ตัวนี้ครับ ใส่สูตรนี้ เนี่ยครับ สิบบนบวกร้อยบน สิบบนบวกร้อยบน เนี่ยครับสิบบน สิบบนคือแปดร้อยบนคือหก แปดบวกหกได้สิบสี่ครับเอาสี่ มามึงล็อกสี่ครับ ล็อกสี่นี่ ตัวเลขก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด นะ หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ยกหมดสุดเลยครับศูนย์นี่ เจ็ด เป็นอย่างไรครับ ถ้าเอาเด่นบนบัดนี้ถ้าเอาเด่นบนมาตัด เด่นบนงวดนี้ สูตรที่มันเข้า งวดนี้มันได้สองสามสี่ครับ สองสามสี่ สอง ศูนย์สอง เจ็ดสอง สาม ศูนย์สาม นี่ครับคือบน พี่น้องมักบ่ บน ถ้าเป็นล่างเดี๋ยวบัดนี้ครับเป็นล่าง ถ้าเป็นล่าง ถ้าเป็นล่างมันสิได้ตัวใด เด่นล่างผมก็ว่าท่านเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าเลขวิ่งงวดที่แล้วมันก็เข้าครับ สิบบน สิบบน สิบบนคือแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หน่วยล่าง หน่วยล่าง คือหก หกบวกหก หกบวกหกเป็นสิบสอง ก็สอง บวกเจ็ด คงที่ บวกเจ็ดคงที่ หก เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าเป็นหก หกบวกสาม เป็นเก้า ในห้าหก ห้าหกเก้า อ่ะ สำหรับล่าง ห้า คือห้าศูนย์ ห้ามีตัวเดียวหก คือศูนย์หก ครับหก เจ็ดหก เก้า เก้า ศูนย์เก้า นี่ครับ ตัวนี้มาล่าง แยกบนแยกล่างให้ เผื่อมันเข้า กลับตัวไว้พร้อมครับพี่น้อง มันมาปักหลัก กลับตัว งวดวันที่ สิบหก เดือนสี่ สองห้าหกแปด ปากกากระเมิดมึกบัดนี้ คลิปนี้ครับ ตามนี้ครับ ถ้ามักกระสอบ ก็ตาม บ่มักกะผ่านครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ ไม่มีสูตรไหนถูกตลอด ไม่มี สูตรไหนผิดตลอด มีถูกมีผิดครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ เนาะ คิดไปหน้าเรื่อย <laughs> คิดผู้เดียวแต่ว่าพี่น้องบ่ฮู้นำดอกก็ เอาเอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ